กัดแล้วทีบ กันแล้ว กัดแล้ว กัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้วทีบ กัดแล้ว โดนครับ โดนครับ กัดแล้ว อยู่ครับ ฮะ เดี๋ยวน้อยนะครับไปเที่ยวนี้กัด สุดยอดฮะ ใสสวยเลย
เปียไป3 มือเอง
สวัสดีครับก็มาวันนี้มาพบกับน้าโหน่งสายบรรเลงนะครับ ก็ทริปวันอาทิตย์นะครับที่วันหยุดนะฮะ
สวัสดีครับ
แล้วก็นะครับน้าน้ำนะครับ แล้วน้าบอลตามมาสมทบนะครับมาดูกันว่าวันนี้นะก็จะแห้วเป็นรอบที่5หรือเปล่า รอบ4รอบ5
4ครับ4
รอบ4ครับ ก็
ถ้าผมแห้ววันนี้ผมจับน้าโหน่งโดดน้ำให้ได้เลย
ผมจะจับแล้วก็เราอุ้มลงน้ำครับ
ผมบ้านผมอยู่ไกล
ก็ ชมกันครับฝากผลงานกบยางสายบรรเลงด้วยนะครับ ก็ฝากทางเพจและทางช่อง YouTube ด้วย ไปชมกันดีกว่าครับ ยังมืดอยู่เลย ไม่หลับไม่นอนกันเนี่ยก็ไม่รู้ สวัสดีครับน้าผู้ เนี่ยสายบรรเลงนะฮะน้าผู้สายบรรเลงโจรมาทองครับผม อยู่แล้วครับอ๋อ อยู่แล้วครับตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกมาแล้วครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น เป็ดควีนแมนดารินนะครับ ไปเคี่ยวเนื้อมันก็สุดยอดฮะแต้มแรกมาแล้ว ครับถ่ายรูปครับ ฝากผลงานกบยางสายบรรเลงเลยครับ เจ้า มาชมแต้มที่สองกันครับ กัดแล้วครับ โอ้ แต้มที่สองครับผม เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเป็ดควีนแมนดารินเหมือนเดิมนะครับ เคี่ยวยิงเลี้ยวมากัดสุดยอด ครับมาชมแต้มสามกันนะฮะผมจะตีไป โอ้โห กัดใกล้ๆนะฮะ เราจะตีไปนะ กัดแล้ว อยู่ครับ แต้มสามแล้วครับ ใสสวยเลยฮะ รอบนี้โอ้ โอ้ หลุด ครับหมาย ร่องน้ำขนาดเล็กๆผมก็จะใช้ฮิปโปนะครับ ครับ ฮิปโป กัดแล้วฮะ โดนครับ โดนฮะ ใช้ได้ผลครับ แต้มที่สี่มาแล้วครับ ช่อนคลองน้ำขนานะฮะตัวนี้ เดี๋ยวที่ใช้ก็จะเป็นฮิปโปนะครับ ฮะ มาคิวอย่างนี้มากันครับ ฝากผลงานกับยางสายบรรเลงด้วยสุดยอด ครับ แต้มที่5มาแล้วครับ เดี๋ยวจะใช้เป็นเป็ดนะครับ <laughs> ครับ ปลายเคี้ยวอย่างเดียวมากัดครับ ยอด พอดีแบตจะหมดนะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดกล้อง ครับผมฝากผลงานกบยางสายบรรเลงนะครับ กันแล้วครับ กันแล้วครับ เรียบร้อยครับ เป็ดควีนมันดารินนะครับ ปลาเขียวๆยังเลี้ยวมากันนะฮะ ยอด อ้าวหลุด ครับ ปลาเขียวยังเลี้ยวมากันฮะสุดยอด วันนี้ก็ เป็ดควีนมันดารินนะครับ วันนี้ก็จะใช้ เป็นตัวเอกเลยนะครับวันนี้ เป็นพระเอกนะฮะสุดยอดครับ ครับ ได้แล้วครับ จะหลุดไหม จะหลุดไหม เรียบร้อยครับ ใสสวยแล้วครับ มันกัดไม่แรงเลยนะฮะ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อน้อยนะครับไปเคี่ยวเยอะมากัด ยอดครับ ขันละเรียบร้อย หรือเปล่าวะ เรียบร้อยครับใส่โลฮะ เรียบร้อยครับแก้มือสำเร็จ ใส่โล อะไรอยู่ในปากครับ ฮะ เดี๋ยวน้อยนะครับไปเขี้ยวเลี้ยวกัด สุดยอดฮะ ใสสวยเลย ยอดฝากผลงานกบยางสายบรรเลงนะครับ น้ำได้กี่ตัว
ไม่ได้ ผมไม่ได้มาตก
อย่ามองไง
นาเจี๊ยบ
ผมไม่ได้มาตกปลาครับ ผมมาหาตีหม้อ
นาบอลมาแทนนะก๊อตเฮ้ยสวัสดีรอดแห้วได้ไง เอาปลาใครมาบ้างไปรอด
โอ้ยมีหลักฐานครับ
โอเคครับ
เฮ้ยแต่ของผมก็กัดอยู่นะ
เหรอ
อืม
เจอกันทริปหน้าครับ
เฮ้ย เขาปักเบ็ดไว้
เจอกันที่หน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย